สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาเก็บหญ้าแดนนิไลน์นะคะ หญ้าแดนนิไลน์ นี่ค่ะ มีอยู่แค่นี้แหละพี่น้องมีอยู่ไอ้เนี่ยเดียวนี่แหละ เพราะว่าไอ้ ปี ปีที่แล้วท่อแตกนะคะ ท่อเสีย เขาก็เลยขุดตรงเนี้ยค่ะ ขุดซ่อมท่อ ตรงนี้ก็คือไม่มีหญ้าไม่มีอะไร ตรงนั้นก็คือที่ฝนปลูกผักปลูกอย่างเนาะ เอาดินมาลง ฝนก็เลยเอาผ้าคลุมไว้เลยค่ะ เพราะว่าปีนี้ยังไม่ทำอะไร เป็นดินใหม่ค่ะ ก็เลยคลุมไว้เราไม่อยากให้เขาสกปรก ไม่อยากให้หญ้าขึ้นนะคะ ก็เลยหญ้าก็เลยมีแค่ตรงนี้ค่ะ แค่หลังบ้านแค่นี้ แค่นี้อีหลี นี่ แต่ก็หลายเติบนะ สวยด้วย ยุงหลายพี่น้อง ขนาดมีแค่นี้เด้นี่ ยุง มันก็เลย เพราะว่าพี่ไม้เดี๋ยวเขาจะตัดหญ้า มีแค่นี้เขาก็จะตัดหญ้า ก็เลยสิมาเก็บก่อนค่ะ โอ้โห ทุกคนฝนไปได้เม็ดไอ้ ผักโขมค่ะ ผักโขม ผักโหม เอาฝนเอามาหว่านตรงเนี้ย เดี๋ยวปีนี้จะได้เก็บเธอละ ไปเก็บเม็ดเขามาหว่านปีที่แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาเก็บผัก สิเก็บใบเขานะคะ ถ้าดอกไหนบานก็จะเก็บเหมือนกัน ตัดเลยเพราะเดี๋ยวพี่ใหม่สิมาไอ้ ไอ้ตัดหญ้านะคะ ตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นใหม่เนาะจะได้เก็บอีกนะพี่น้อง ตัดมื้อนี้ละมื้อนี้ จักหน่อยฝนสิตก ก็เลยเก็บก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าฝนตกมันเปียกมันแฉะมันก็ เก็บลำบาก ดอกเขากำลังสิขึ้นมา น้อยๆพุ่นอยู่ข้างใต้พุ่น
Reuse, reuse, why buy stuff? Reuse. He wants a cake I said. Would you rather try it before you throw it away or just throw it away? Like, is there any hurt in trying it? Huh? Oh.
Look for Nika to right. Kinda look better than the other egg.
มียางด้วย มียางด้วยนะคะ ต้องใส่ถุงมือ เก็บไปไว้เฮ็ดแกงขี้เหล็กแทนแทนผักขี้เหล็กอะค่ะ อันนี้ผมจะเก็บไปตากนะคะ ไปตาก แบบว่าแบบลวกก็มีนะ แต่ว่าพอดีตู้แช่เรามันเต็มอะ ก็เลย ปีนี้ก็เลยจะลองทำแบบตากดูนะคะ ตากไว้กิน เบิ่ง นี่เห็นไหมแป๊บเดียวได้เยอะแล้วเนี่ย แค่ตรงนี้นะนี่ แค่บริเวณนี้ ทุกคนแค่เนี้ย นี่ ได้หลายสิเก็บเปิดเลยแหละ ตัดให้สั้นเลย จะเหลือไว้แค่แบบว่าดอกที่เขากำลังจะขึ้นเนี่ย เอาไว้เก็บดอกเขาอีกทีนึง แต่ว่าบริเวณนี้หญ้าเดี๋ยวผมก็จะ กำจัดให้หมดเลย ก็สิถอนเองนั่นแหละ พี่น้อยจะได้บ่ต้องเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดตรงเนี้ย ถ้าเราจัดการเองเขาก็ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับ หญ้าของเรา แต่ถ้าเราไม่ทำ เผลอไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาเอาเครื่องมาตัด ว่าไม่เป็นอย่างดอกยุง ขนาดมีแค่นี้นะ มีหญ้าแค่นี้นะ ยุงนี่สุดยอดอีหลี โอ้โห ลาวหญ้าขึ้นมานำ เดี๋ยวเพิ่นค่อยไปเลือก เนี่ยค่ะ เนี่ยทุกคน ก็จะมาเลือกเอาเศษขยะนะคะ เอาใบไม้ออก อันนี้สิเอาไปตากนะคะ จะเอาไปทำชาก็ได้ อันนี้ของที่ตากนี่ผมไม่ได้ล้างเลยพี่น้อง อะไรที่จะตากแห้งนี่ส่วนใหญ่ผมจะบ่ค่อยล้างค่ะ เพราะว่าเวลาเขาแห้งแล้วเศษขี้เหงื่อขี้ยกขี้ยุ่ยเขานี่ยังสิร่วงลงไปเองค่ะ เนาะ เวลามันยุบ เพราะว่าเวลาถ้าเข้าไปล้างนี่มันสิอมน้ำอะค่ะ มันสิเฮ็ดให้แห้งซ่า เราไม่ต้องการให้ความชื้นเขา ไม่ต้องการให้เขามีความชื้นนะคะ แล้วเวลาเขาสิกินเนี่ยเขาจึงมาแช่น้ำอยู่ดีค่ะ ก่อนจะกินเราก็ต้องมาแช่น้ำก่อนสักพักแล้วก็นั่นแหละ เขาจึงล้างตอนนั่นแหละ มันจะได้แบบง่ายกว่า ผักเขาก็บ่แตกนะ อันนี้เป็นดอก จะไปทำชาก็ได้เนี่ย แกงอ่อมมาแล้วฝนเก็บไปไว้แกงอ่อม อันนี้เราก็จะเลือกเหมือนกันนะคะ มันบ่ค่อยสกปรกปานใด แต่ถ้าสกปรกถ้าเกิดว่าเก็บหากเขามานำมันสิเพิ่นอาจอันนั้นน่ะเพิ่นสิล้างอยู่ เก็บหากเขามีขี้ดินขี้ดอนนะ แต่ว่าอันนั้นเราก็ บ่ได้ตากแห้งเนาะลวกถ้าเก็บหากเขามานำนะ อันนี้ก็จะปกติดอกนี้เพิ่นก็เก็บมันอยู่แล้วค่ะดอกนี้ เก็บเป็นเฮ็ด ดื่มชาค่ะต้มชาดื่ม แต่ว่าไอ้พวกใบพวกหยังนี่เพิ่นสิลวกค่ะลวกแล้วก็นอกน้ำเย็นเราก็ปั้นๆ พอกินพอแกงน่ะนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่แบบว่า จะ เอามาตากแห้งเบิ่ง กินเบิดนั่นแหละขึ้นชื่อว่าผักพี่น้องอยู่ เมืองฝนมัน หน้าหนาวมันมันมันโดนอีหลีพี่น้อง มันยาวนานมาก มีหน้าร้อนแค่สามเดือนนึง บางทีแบบว่าเหมือนกับฤดูเก็บเห็ดนี่เราก็คิดถึงนะเวเวลาฤดูเก็บเห็ดแต่สังเกตดีๆเพิ่นได้เก็บเห็ดแป๊บๆก็เข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เลยแบบโอ้ ใจหายเหมือนกันนะ เก็บเห็ดแต่ละครั้ง โอ้ยุงกัด ใจหายเพราะว่า เข้าหน้าหนาวไงพอเก็บเห็ดก็ดีแล้วก็ หน้าร้อนทางนี้ เดือนมิถุนายนนี่เดือนน้ำฝนนี่ก็สิเป็นเป็นหน้าร้อนทางทางนี้นะสิเป็นหน้าร้อนที่แปลกนะคะแบบว่าอากาศแบบว่าร้อนร้อนได้พี่น้องแบบว่ารู้สึกว่าร้อนแบบอบอ้าวสักพักฝนสิตกเฮาสิรู้เลยว่า อากาศร้อนคือทางเฮาอะนะร้อนแบบอบอ้าวอะ สักพักฝนก็สิตกตกแบบว่าจากจากจากลงแบบว่าแห้งแบบ น้ำในหน้าบ้านนี่นองเลยนะคะ สักพักหยุด แดดออกแดดแห้งๆคือเก่านะ เออสักพักตกอีกสิเป็นจั่งซี้ค่ะ แล้วก็เดือนนี้สิเป็นมะเห็บลงพร้อมเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นฝนสลับลูกเห็บ แต่ว่าลูกเห็บสิเบิดประมาณสิ้นเดือนมิถุนายนนี่สิเบิด หลังจากนั้นก็จะเป็น ร้อนสลับกับฝนนั่นแหละค่ะ ร้อนสลับกับฝน ปีนี้ตาก <laughs> เก็บผักมาตากหลายอย่างค่ะปีนี้ รู้สึกตากแห้งแล้วมัน บ่ค่อยเปลืองพื้นที่ค่ะ ไม่เปลืองพื้นที่ตู้เย็นแล้ว มื้อนี้ก็สิ <laughs> เก็บแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าฝนจะเริ่มมาแล้วค่ะ ใกล้ละใกล้ละ นี่ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวฝนเอามาตากนะคะ เนี่ยดอกฝนเก็บมาผมก็จะโยนซะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ผักเออะไรนะ ต้นอลาสก้ารูบาบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตากแห้งครั้งแรกนะทุกคนเนี่ย มันชิมแล้วจริงๆก้านเขานะเปรี้ยวใบเขาบ่ค่อยสมปานใดเพราะตากแห้งแต่ก็โอเคบ่เป็นหยังถือว่าเป็นผัก อันนี้แห้งง่ายมากอันเนี้ย ไอ้ผักกูด เฟิร์นอะ ostrich fern เฟิร์นนกกระจอกที่มันเก็บมานะคะผมก็มาตากใส่นี่ละ เนี่ยใช้เวลาดนขนาดเลยเพราะว่า ตากลมอะค่ะเพราะว่าแดดข้างบ่ค่อยพอปานใดค่ะ มันจะทิ้งเขาไว้ในเนี้ยค่ะ โอ้จริงๆดอก ดอกคนใส่ข้างล่างเอาใหม่เอาใหม่ เอาออกมา อันนี้ <laughs> ตากผัก โอเคอยู่แห้งง่ายอยู่ แต่ถึงฤดูตากเห็ดจริงๆผมก็อยากใช้อันนี้นะคะแต่ว่า ไม่น่ารอด เพราะว่าพอฤดูเห็ดมานี่หัน ไอ้ ฝนก็มาเนาะ อากาศก็เริ่มหนาวมันอาจจะแบบ แห้งช้า แต่ใบอันเนี้ยเพิ่นว่าเขาจะแห้งเร็วนะ เบิ่งแล้วนะ ไผบ่มีแบบนี้ก็ไม่ไม่มีที่ตากแบบนี้ก็ตากใส่พึ่งพึ่งอย่างก็ได้ลังกระดาษก็ได้ พึ่งพึ่งใส่ลังกระดาษก็ได้ แต่ถ้ามื้อใดอยู่บ้านจังซี่นะบ่ได้เฮ็ดงาน มีแดดเพิ่นก็จะเอาไปห้อยข้างนอกนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยู่บ้านเนี่ย เราบ่รู้ว่านางฝนเพิ่นสิมายามใดพี่น้อง โอเค เนี่ย เสร็จละการเก็บแล้วก็ตากจะได้รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่แหละค่ะ ทุกคนแล้วก็อันนี้คือผักกูดที่ตากแห้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ผักกูดตากแห้ง เนี่ยค่ะ พอเราเอาไปแช่น้ำเขาก็กลับคืนมาคือเก่านะ ก็เลยโอเค อันนี้คือเคยตากแห้งแล้ว ปีนี้ก็เลย เก็บมาบางนี่แหละเอามาตากแห้งเพราะว่าตู้แช่ฝนมันบ่ค่อย มันเต็ม นี่แหละหลายคนถามว่าเอาไปเฮ็ดหยังเอามาตากแห้งไว้ค่ะ ตากแห้งไม่กินค่ะ โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นั่นไงทุกคนฝนกำลังจะมา เห็นไหมวันนี้แดดดีนะคะ สุดท้าย ฝนก็มา